ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับ 2025 Mazda CX-30 รถ crossover ขนาดกระทัดรัดที่ยังคงเชื่อมโยงอย่างลงตัวระหว่างสไตล์ ประสิทธิภาพและความใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่แรกเห็นภายนอกของ CX-30 รุ่นใหม่นั้นสะดุดตาด้วยการพัฒนาที่เฉียบคมและสง่างามของภาษาออกแบบโคโดอันเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda ด้านหน้าถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่งยิ่งขึ้นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่เคลือบสีดำเงา พร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์เพรียวบางและคมชัดที่เพิ่มความมั่นใจและสไตล์สปอร์ต เส้นสายด้านข้างที่เรียบลื่นช่วยเพิ่มมิติความเคลื่อนไหวแม้ในขณะจอดนิ่ง ด้านท้ายตกแต่งใหม่ด้วยไฟท้าย LED และกันชนหลังที่ออกแบบให้ดูสะอาดตาและทันสมัยยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว CX-30 ปี 2025 ยังคงความพรีเมียมเช่นเคยแต่ครั้งนี้รู้สึกได้ถึงความหรูหราและความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอย่างชัดเจน ทำให้โดดเด่นอย่างแท้จริงในกลุ่มรถ SUV ขนาดเล็ก ใต้ฝากระโปรงหน้า 2025 Mazda CX-30 มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์หลากหลายตามภูมิภาค แต่ไฮไลท์หลักคือเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร Skyactiv G พร้อมเทอร์โบชาร์จที่ให้พละกำลังสูงสุดถึง 250 แรงม้าและแรงบิด 320 ปอนด์ฟุตเมื่อเติมน้ำมันเกรดพรีเมียมจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างลื่นไหล และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ i-Active ที่สามารถปรับตัวตามสภาพถนนได้อย่างแม่นยำเพื่อการควบคุมที่มั่นใจและยึดเกาะที่ดีเยี่ยม สิ่งที่ทำให้ CX-30 แตกต่างจากคู่แข่งคือการควบคุมที่ตอบสนองได้ดี มอบประสบการณ์การขับขี่ที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถแฮชแบ็กสปอร์ตมากกว่าจะเป็น SUV แบบดั้งเดิมไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองที่พลุกพล่านหรือบนถนนคดเคี้ยว CX-30 ให้ความรู้สึกคล่องแคล่วและมั่นคงที่หาได้ยากในกลุ่มรถระดับนี้ CX-30 ปี 2025 ยังคงสร้างเอกลักษณ์ของตัวเองด้วยจุดเด่นที่แตกต่างมากมาย จนกลายเป็นหนึ่งในรถ crossover ขนาดกระทัดรัดที่สมบูรณ์แบบที่สุดภายในห้องโดยสารใช้วัสดุที่ให้สัมผัสพรีเมียม เบาะหุ้มหนังแท้ เฉพาะบางรุ่น และการจัดวางที่เน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง สะท้อนถึงความพิถีพิถันในงานฝีมือของ Mazda หน้าจอ Infotainment ขนาด 10.25 นิ้วแบบใหม่ติดตั้งเป็นมาตรฐานในหลายรุ่น พร้อมรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและยังมีระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Bose ถึง 12 ลำโพงในรุ่นสูงสุดระบบความปลอดภัย i-Active Sense ก็ได้รับการอัปเกรดให้ครอบคลุมยิ่งขึ้น เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทาง ระบบช่วยขับขี่ขณะรถติดและกล้องรอบคันแบบ 360 องศาความสบายของผู้โดยสารก็ดีขึ้นด้วยฉนวนกันเสียงที่ดีขึ้น และพื้นที่วางขาด้านหลังที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากการจัดสรรพื้นที่ภายในใหม่ สรุปง่ายๆ คือ Mazda ได้สร้างรถ SUV ขนาดเล็กให้ความรู้สึกหรูหราใกล้เคียงรถพรีเมียม โดยไม่ต้องจ่ายในราคาที่สูงเกินไป พูดถึงเรื่องราคา 2025 Mazda CX-30 ยังคงตั้งราคามาได้อย่างแข็งแกร่ง รุ่นพื้นฐาน 2.5S เริ่มต้นประมาณ 25,000 ดอลลาร์ ส่วนรุ่นเทอร์โบราคาอยู่ในช่วงต้นๆของระดับ 30,000 ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับออปชันที่เลือก แม้จะเป็นรุ่นสูงสุดแต่คุณก็ยังได้รับความคุ้มค่าอย่างมากทั้งในด้านสมรรถนะ คุณภาพภายในและเทคโนโลยีที่อัดแน่นอยู่ในรถคันเดียว รายการอุปกรณ์มาตรฐานก็ให้มาแบบไม่กัก และชื่อเสียงของ Mazda ในด้านความน่าเชื่อถือและคุณภาพการผลิต ก็ยิ่งเสริมให้ CX-30 น่าใช้มากขึ้นสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่คุ้มเกินราคา CX-30 ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก สรุปแล้ว 2025 Mazda CX-30 คือทุกอย่างที่เรารักในแบรนด์นี้ ดีไซน์เพรียวล้ำ การขับขี่ที่เน้นผู้ขับความประณีตแบบพรีเมียมและความลงตัวสำหรับใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ทุกอย่างถูกรวมอยู่ในแพ็กเกจที่กระทัดรัด เหมาะกับชีวิตคนเมืองหรือแม้แต่การออกทริปสุดสัปดาห์ ไม่ว่าคุณจะเป็นมืออาชีพรุ่นใหม่ ครอบครัวเล็กหรือใครที่มองหารถที่ขับสนุกและดูดี CX-30 รุ่นใหม่นี้ควรอยู่ในลิสต์ของคุณอย่างแน่นอน Mazda ยังคงปรับปรุงในสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้น และผลลัพธ์ก็คือรถ crossover ที่ทั้งทันสมัยและไร้กาลเวลา ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ใต้คลิปว่าเพื่อนๆคิดอย่างไรกับ Mazda CX-30 ใหม่